เอาละครับผมแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะไปสุ่มเพื่อนดันแรงนะตอนนี้ผมแรงมาสเตอร์แล้วนะครับคนดูก็ อีกนิดเดียวนิดเดียวผมจะขึ้นมาสเตอร์2ดาวแล้วนะนิดเดียวจริงๆนะโหนิดเดียวเท่ากับอะไรเนี่ย ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาคู่หูผมไปคนนึงนะเผื่อเราสุ่มเพื่อนไปแบบว่าเจออะไรแบบ ที่เราแบบเล่นไม่ได้จริงๆอะไรอย่างนี้นะไปดูในคลิปกันเลยดีกว่า let's go ก็เทคนิคการลงของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ700 เมตรถึง500 เมตรนะถ้าขึ้นเขาแบบว่าเราลงไปอยู่บนภูเขาเนี่ยก็จะลงประมาณ500 เมตรถึง400 เมตรค่อยลงนะถึงมันจะถึงพอดี นี่ผมลง500 เมตรยังไม่ถึงเลย500เกือบ600นะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
เราต้อง กะดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียเปรียบศัตรูนะ อุ้ยก็ถึงอยู่นอกรั้วนี่
ได้ปืนแล้ว
ในรั้วนี่เอ้ยได้อยู่ มา ปืนอะไรอักปืนแรกเลย MP5 ด้วย เกมนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนเราตึงมืออะไรขนาดไหนนะ เพราะว่าเราก็เพิ่งสุ่มมาเหมือนกัน รถบิ๊กฟุต เดี๋ยวเราเรียกรถไว้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องขี่ไปอยู่แล้ว เราจะได้ฟาร์มเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ผมไม่ค่อยชอบลงตรงบริเวณที่คนมันเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ผมไม่รู้นะเพราะว่า คือมันเป็นแบบสไตล์ของผมอยู่แล้วนะ แต่จริงๆก็ลงได้หมดแหละ ของเยอะอยู่นะ สามหลังนี้คือแบบของแบบฟูลเลยนะถ้าลงคนเดียวนะถ้าลงคนเดียวนี้คือได้อยู่นะ แต่ถ้าลงแบบ 2-3 คนอะไรนี้อาจจะแบบต้องแย่งของกันหน่อยนะ แล้วใครมันเป็นความหวังของทีมแล้วว่าตอนนี้ โอ้โหคนนี้
ที่นี่มีสลิง
แป๊บเดียวเองนี่เพิ่งลงถึงพื้นเองนะ เดี๋ยว เราฟาร์มไปเรื่อยๆนะคลิปนี้ก็เป็นแบบว่า full game นะครับผม ก็อาจจะ แบบไม่ได้ตัดอะไรเยอะมากมายนะ เพราะว่าอยากให้ดูแบบเรียวๆนะอุ้ยนี่ไง M14 คิดว่าเล่นสกาดีไหม ไม่ สกาหรือ M14 เพราะว่าสกาดีกว่าเล่นสกาดีกว่า แล้วแต่ใครจะชอบแล้วกันเพราะว่าผมเนี่ยชอบสกามากกว่านะ ไปเก็บของรัวๆเดี๋ยวไปชุบคนในทีมก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ลงไปดูดาวแล้ว2คนนะ ในเมืองนี้เหรอ เดี๋ยวเราจะไปชุบกันก่อนเลยละกัน เดี๋ยวชุบก่อนเลยไม่งั้น คือถ้าผมจบปุ๊บคือจบเลย มา เพื่อนน่าจะเป็นอยู่นะ นี่ไม่ได้เล่นเป็นนะหมายเป็นเกย์นะ เล่นอะไรวะ นี่เกาะ4พอดีเป๊ะ เอาทัศยะมาเลยแล้วกัน เร็วๆนะครับผมในเมืองน่าจะหมดแล้วนะเพราะว่าเพื่อนนี่วิ่งลงมาชิลละ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ยิงเรียกเลย นี่ยิงขู่ ยิงขู่ อุ้ยของถูกฟาร์มนิดเดียวเองนะ ของถูกฟาร์มไปนิดเดียวเอง คลิปนี้ก็เร็วๆเลยนะครับคนดู ไต่ rank Master นะ ผมไม่ได้อัดตอนที่ขึ้น rank Master ไว้แบบเกมสุดท้ายก่อนขึ้น rank Master อะไรอย่างงี้นะลืมอัดนะ เพราะว่าผมเนี่ยเล่นไปเล่นมาคือมันขึ้น Master เองเลยอะ คือมันแบบมันขึ้นเลยนะ ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ ขึ้น rank แบบแล้วก็ แบบเกมนั้นผมไม่ได้คิดว่ามันจะขึ้น rank ไง ก็เลยไม่ได้อัดนะ เกมนี้ผมหากระทะไม่เจอเลย หากระทะไม่เจอเลยผมอยากได้กระทะไม่ใช่อูซี่ เดี๋ยวโอ้โหกล่องยังเวลหนึ่งอยู่อะ ยังไม่อยากเปิดเลย ไปนะเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าจะไปอยู่ที่ บราซิล ไม่ใช่บราซิเลียนะครับบราซิล ไป อาจจะมีคนให้เรายิงสัก 2-3 คนอะไรอย่างงี้นะเผื่อให้เราแบบเก็บคิวหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเราบวกน้อยนะสัก 2-3 คิวอะไรอย่างงี้ มันจะมีหรือเปล่า อยากยิงแล้วน่ะ ของเราก็ครบแล้วนะ ทอกก้อนกับสกาเวล3คือแบบ เต็มๆอ่ะเกมเนี้ย เต็มยศอ่ะ ร้อยเอกโทตีไม้จักตวามาครบเลยอ่ะ เดี๋ยว คือโล่งนะ คือถ้าเสียงพัดลมเข้านี่ขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันเลียวจริงๆ
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
เจอนะข้างหน้าเรา แหมหลบก่อน โอ้ยไอ้นม ไอ้นมตรงตู้ชุบ ดาวไปหนึ่งนะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเดี๋ยวใต้บ้านอีกตัวหนึ่งอุศยะมาเลย จังหวะนี้ ปาดไป ดาวสองมาดิ นี่แล้วก็เล่นชิวๆไปนะตามสไตล์เรา พอได้เก็บคิวหน่อยนะ มา พอได้แบบมีคิวมีอะไรหน่อยจะได้แรงบวกหน่อย นี่ไม่มีของเลย น่าจะเป็นตัวลงใหม่หรือไม่ก็เพิ่งเข้าเมืองมานะ เดี๋ยวไปดูด้านบนอาจจะมีคนก็ได้ อย่าเพิ่งใจเสีย วางกับระเบิดไปก่อน เกมนี้ตู้ค่อนข้างที่จะเป็นของดีแล้วก็ราคาถูกเลยนะ อุ้ยเพื่อนเราก็เก็บไป4คนแล้ววะ ตึงอยู่นะเป็นอยู่นะ เพิ่งชม นี่คือเพิ่งชมคือล้มไปเลย ชมนิดชมหน่อยไม่ได้ ชมปุ๊บล้มปั๊บ ตรงไหนมีคนมาร์กได้นะ เดี๋ยวจะไปช่วยลัด ไหนอะ อ๋อ บนบ้าน โอ้โหเปิดมาแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน รอหน่อยอร่อยแน่สวย ชาร์จก่อนเลยเดี๋ยวรอหน่อยอร่อยเลยเอามันดาวแล้วเหรอ มันนุ่มจังอะ หมายถึงสกุชชี่นะ กุชชี่กุชชี่ เดี๋ยวแลกทัศยาไม่ได้100 เดียวเองโอ้โคตรคุ้มน่ะ Free Fire นี่คือแบบเกมดีนะอย่าลืมมาโหลดกันเล่นเยอะๆนะ Free Fire เนี่ย แนะนำเลยเกมดีคุณภาพดี
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวตรงเพื่อนดาวน่าจะมีคนอีก หรือว่าเพื่อนเก็บไปแล้วน่าจะยัง ก็ อาจจะมีคนให้เราสักคนหนึ่งอีกเป็น3คิว เดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราอาจจะโดนเองนะ เราประมาทใครไม่ได้นะเราห้ามดูคนที่ภายนอกนะแนะนำให้ผ่าดูเลย มา ไม่อยากโยนระเบิดเสียระเบิด อาจจะไม่มีคนอยู่ข้างบน เช็คกับระเบิดก่อน โอ้ยเท้าขึ้น บนบ้าน3ชั้นนี้แหละ เช็คกับระเบิดก่อนเลยมีทัศยะอยู่ มานี่ไงมันอยู่ห้องซ้าย ปุ๊บเข้าห้องขวา แปลงร่าง ไอ้นี่มันเป็นตัวเป็น ตัวเป็น ตัวเป็นยังไม่ตาย ไอ้นี่คนเป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง อุ๊ยตกแล้วมันตก ข้างล่างตกข้างล่างไป ลุมเลยเพื่อนเราเยอะกว่า กลัวอะไรอ่ะ กระสุนทอกก้อนเหลือ3นัดด้วยไอ้ เยอะกว่าเช็ค กูไปแล้ว โดดตามมาดิ โดดตามมาดิหนุ่ม เดี๋ยวคว้างระเบิดไปแล้ว ไอ้นี่ตัวเป็นมาเลยเพื่อนสวยนี่ไง โอ้อ้าวเพื่อนชุบก่อนเพื่อน สวยเก่งมากทำดี นี่เลียวจัด
คุณนะ
เรียวเรียว เจอตึงว่าตึง
ไปที่คลังแสง
โอ้โหไอตัวเมื่อกี้เป็นไง ยิงไม่ตายด้วยโอ้โหทอก้อน3เม็ดอ่ะเอ้ย9เม็ดอ่ะแม่งยังยืนอยู่อีกอ่ะ ต้องโหดขนาดไหนอ่ะโอ้โหตัวเมื่อกี้นักแข่งแน่เลย คือแบบเจอตัวตึงตัวโหดนี่ก็ตัวอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวไปชุบก่อน ขึ้นมาเพื่อน สวยเก่งมาก เกมนี้คือเรียวมากเลยนะไม่ต้องเปิดไมค์ไม่ต้องอะไรแบบเรารู้ใจกันในสุ่มปุ๊บรู้ใจปั๊บเลย เดี๋ยวชุบเลย ก็ถ้าเราชุบเพื่อนเนี่ยเราจะได้เป็นสาย support ด้วยนะไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยเพิ่ม ให้ rank บวกเยอะด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้เพื่อนชุบตัวเองแล้วมันก็มาแล้วด้วย หนักเลยอาการหนักเลยจังหวะนี้แหละได้เริ่มใหม่แล้ว ได้เริ่มใหม่แล้ว มาแล้วซ้ายมาขวาก็มา โดนเล็งหัวแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวนั่งหลังกล้อง นั่งหลังกล้อง ปาดออกมาดินี่ไงปาดออกมาดิ คืออ่อนให้ก่อนนะเกมนี้ ยังไม่เอาจริงนะโอ้โหแล้วเพื่อนเราคือ นี่ดักอย่างเดียวเลยนะ เกมนี้เรียวจัดเลยนะครับคนดู มา เบอร์ 4นี่มีเหรียญนะ มีตู้ฝั่งซ้ายแต่ว่ายังไม่กล้าออกไปนะดูจากลักษณะแล้ว นี่ครับคนตึงของเราข้างหน้านี่ลืมเลยนะอย่าหาเปิดโอ้โหซองเวล3 2กระบอกเลยจะเชื่อ ไปเราวิ่งไปใช่วิ่งฝั่งโรงเรียนนี่แหละ เก่งๆนี่เพื่อนออกมาชุบเราแล้วนะ คนนี้ดูเหมือนจะเป็นเหมือนกันนะ เป็นเกย์โอ้โหคิวหนึ่งด้วยตึงอยู่เนี่ย ตึงมันหนังยางยืดหยุ่นด้วย มา นี่มี save ตัวเองไว้ก่อน ได้เกิดครบปะเนี่ยโอ้โหชุบช้าจังเลยเพื่อน อ้าว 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 คืออะไรนี่ อ๋อคือแบบไปเวลีลาอะไรไปนะ ไปเวลีลาอะไรไปแล้วก็โดนยิงหัวอะไรนี้ไปนะเป็นแบบเป็นมุกเป็นอะไรไปนะ เป็นมุกแบบมุกในทะเลอะไรไปนะโดนเปิดแล้วบนภูเขาเปิดมาแล้วนี่ขยันเปิดเลย ยังไม่ทันได้ลงพื้นเลย แล้วอันมันยืนแอคอะไรของมันวะน่ะ เท้าขึ้นแล้วเพื่อนใครอยู่ก็อยู่แล้วไปแล้ว นั่นไงยืนแอคไงเบอร์ 4โอ้โหรอบทิศรอบแดนเลยล่ะคือแบบ โอ้โห อะไรอ่ะมันเยอะขนาดนี้เนี่ยวงเล็กนิดเดียวเองอ่ะ พอเลยอ่ะเจออย่างเงี้ย โห มา เดี๋ยวเราจะเล่นตามสไตล์นักแข่งตามสไตล์เดอะครูซเลย เดี๋ยวเราเล็งก่อน อยู่ไหนวะ ฝั่งนี้ ใครจะเล่นก็เล่นไปแคมป์ละ อุ้ย อุ้ยโอ้ยมันตั้งอันนี้มาแล้วมันตั้งประตูวาร์ปมาแล้ว มันตั้งประตูเนเธอร์มาแล้วมานี่ไง อยู่นี่ไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่อ่ะ มันเข้ามาแน่เลยว่ะไปที่อื่นดีกว่า อยู่กับเพื่อนดีกว่าอย่างน้อยก็ได้รวมพลังกันน่ะ ได้รวมพลังกันน่ะ ลูกผู้ชายพันดีอ่ะ โอ้โห มันนัวจัดเลยว่ะ อุ้ยบ้านนั้นมีคนด้วยไปแล้ว เบอร์ 4นี่คือแอคก่อนชุบไง คือได้ไปเป็นกล่องเลยไง เดี๋ยวจะซ้ำเดี๋ยวจะกลับไปซ้ำให้เป็นรูด้วย อุ้ยคาตานะ นี่มีกล่องด้วยตรงนี้เก็บ ปืนฮิวไว้ให้เพื่อนดีกว่า ตอนนี้คิวแค่2เองนะ คิวไม่สำคัญแล้วจังหวะเนี่ย ลูกซองไม่มีกระสุนไม่เอาหรอกใครจะเล่นก็เล่นเลย โอ้โหลงนี้สวยงาม ไม่สวยละดูจากทรงนี่ไง ได้อยู่ได้อยู่วิ่งออกมาอีกทีนึง สวย โดนอะไรไม่รู้แต่ดาวก็สวยไปก่อน มาไอ้ตัวนี้ชุบเลย ให้โอกาส ให้โอกาสอีกรอบเดียววิ่งออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยนั่นแม่งซิ่งแล้ววะ มันซิ่งเลย ออกมาได้ยังเนี่ย ยอมตายหมอกเหรอ ยอมตายเหรอ ยอมเหรอ ยอมได้ยังไง ออกมาอีกทีนึง ออกขวา หวานเจี๊ยบ รอหน่อยอร่อยแน่บอกแล้ว ไม่รอเดี๋ยวไม่อร่อยนี่ใบสัน เจอเลย ทอมสันเจอใบสันไปดิ โอ้ยแม่งเล่นหลังคานี่แม่งเล่นสกปรกว่ะมึงอาบน้ำไหมเนี่ย โหเล่นสกปรกจัดเลยไม่อาบน้ำนะ มา ไอวอลดำมีตัวนะ รอเลยมึงออกมาเลย โป๊ะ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 เจ็บเจ็บ กระอักเลือดอะเมื่อกี้ เจ็บเจียนตาย อุ้ยเพื่อนโดนเปิด โอ้ยเพื่อนไปไวจังวะ นี่สาย support สาย support ต้องได้แล้วตาเหรียญซับ ใครจะได้เอาเหรียญ support อะไรเอาไปเลยไม่เอาละ หูมาแล้วด้วยวง วงมาพอทนแม่งวงเจ็บกูพอเลยนะ ไปแล้วจังหวะนี้ บ้านแล้วจ้า วิระเบิดด้วยบนหัวด้วย ไม่หวั่นแม้มามาก มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะมาเลยรอหน่อยอร่อยแน่เหลือ2 4เดี๋ยวเอาฮิวข้างในก่อน เพื่อนยิงกันก่อนเลยนะ เก่งมากเพื่อน เราช่วยยิงเจ็บมากเลยเมื่อกี้ มาแล้วรอหน่อยอร่อยแน่กำระเบิดกำขี้ดีกว่ากำตดกำระเบิดมา บวกไปนะเกมนี้บวก29นะเอาละครับผมก็ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะสุ่มเพื่อนไต่แรงก็ใครอยากให้มี EP 2ก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ดีกว่านี้นะครับผมจะคิวแบบสัก30เลยไปเลยนะคลิปหน้าเนี่ยเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยคือเล่นแบบ ต้อง safe safe หน่อยนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราเป็นหรือว่าไม่เป็นนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันใหม่นะโอเคครับผมไปแล้วครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะกดติดตามช่องผมด้วย
1,000 sub เดี๋ยวมาแจกเพชรนะครับผม
ไปแล้วครับ